มา ไอ้ กูอยู่แบ็คฮอกอันนี้ก็ โหมดเหมือนอารีนาไปเอากับทาคอบอ่ะ ผมก็อธิบายแล้วกันว่ามันเล่นไงแต่ผมมันเล่นไง ง่ายๆคือมันก็ให้มึงลงไปฟาร์มของแล้วยิงกับคนอื่น แล้วแย่งชิงทรัพยากรกันแล้วก็หนี มันไม่หลง ซึ่ง ในการเล่นกูจะไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น เพราะกูเคยโดนมาแล้ว แล้วก็ทางออกจะมาทุกตอนคืน จะเป็นฮอมารับ <coughs> แล้วก็จะมี flare ขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณบอกว่าฮอมาแล้ว ก็ต้องตาม flare นั่นไป ซึ่งแล้วก็ อันนี้เป็นโหมด PVP ของ PVE เดี๋ยวอัปเดตเข้ามาเถอะ ซึ่งสำหรับกูกูชอบ PVE มากกว่า เล่นแบบ casual ไม่ต้องไปสู้ใคร นี่ กูเล่นเกมแนวเนี้ยกูจะตกใจง่ายชิบหายเลย อยู่มันจะโผล่มันก็โผล่ไอ้เหี้ย แล้วบางทีอาจจะได้ของดีได้ปืนที่ราคาแพงแล้วก็นะ แต่พวกกุญแจเนี้ยมึงทิ้งได้เลยไม่มีประโยชน์
I hate. Hey. Someone
เหี้ยอะไรวะล่ะ มาของมือมูลค่ามาละ ระวังด้วยตรงนี้คนตายบ่อย กูก็ตายบ่อย ลองเริ่มบางทีอาจจะมีหนู แบบดักรอเลยอะรอกัดขาพวกเนี้ย เสียงปืนตก เสียงเท้าคนไม่ใช่ คน ย้อนตามดู ไม่ได้เสียงตะบันนะ ไม่ฟังดีๆก็ไม่ได้ยิน น่าจะไม่เห็นนะ ตาย สวย
Everybody,
อุ้ยของแดงเก็บมา มีตัง เก็บมาให้หมด เก็บเฉพาะของที่คิดว่ามีค่า
Stop.
M24 เก็บ เฮ้ยเอาเสื้อกล่องมาด้วย ศพมันจะบักนิดนึง เสื้อกล่องมาใส่หน่อย <coughs> ไอ้ปืนมาใช้ละ มืดแล้วมั้งเฮ้ยลืมเช็คนาฬิกาว่ามีนาฬิกาไหม มีโอเค โอเค ยังไปเลยดีกว่า ฮอเราจะมาแล้ว ระวังตัวด้วย โอ้โห meeting room เพราะฉะนั้น ผม พยายามจะเปิดเผยตำแหน่งตัวเองเนาะ มีสอง มันมีคนหนึ่ง cover ชิบ
Minha cara, mano. Ele encheu minha cara de tiro. Matou?
ดักรอแล้ว
Eu tinha uma bala, cara. Eu dei um tiro nele, aí saiu o sanguinho, aí bem na hora ele tipo, deu dash, parou na minha frente e me encheu de bala.
มันจะมีห้อง นะ
Tá aqui?
Nasci muito longe. Nasci muito longe. Ah, não, já nasci. Tu morreu, foi?
ตายหมด
Não, lobby aqui não. Lobby não, já nasci. Tô tipo, nasci.
มีคน นั่นคีย์บอร์ดก็ดังจริง ปืนไม่กระสุนเก็บไว้ <coughs>
No, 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 no.
อุ้ยเชี่ย ตัว อุ้ย เอาดิมาดิ ตาย ก็ผมเก็บของเขาลงไปเลยดีกว่าเพราะเขาน่าจะจัดของไว้ให้แล้ว ห้องขนาดเป็นล่ำเก็บไป ห้องขนาดเป็นล่ำรวมเลย หมดแล้วใช่ไหม
Opa! Achei um fuzil.
ไปเลยไป เฮ้ยเดี๋ยวลืมเก็บ ไอ้นี่นาฬิกา เร็ว รีบนิดนึง
E agora eu consigo ver o horário. Eu acho que é um relógio.
มา แค่นี้พอแล้ว
Só que o fuzil tá sem munição nenhuma.
อย่าลงมาเฮียเดี๋ยวแดกลาบไปสัก รอแล้วนะ ล็อกนะ ไม่มีอะดิ หลบตรงนี้เราได้มีกุญแจเข้าอีก กุญแจ meeting room ของที่แพงส่วนมากจะเป็นระดับสีแดงสีทอง เหมือน Arena Breakout แล้วนะ <coughs> เนี่ยห้องนี้มันล็อกแหละความจริงเดี๋ยวกูมีกุญแจเปิดได้ ใช้แค่ครั้งเดียว สมาร์ทโฟน นี่ไหนวะ broken smartphone นี่เนี่ย นี่นะกระสุน แพ็กสำรองจนก็ เข้า คน ใกล้ๆนั่นน่ะ
Ao mesmo lugar que nós matamos aquele cara.
สอง คน
O já deve ter
สองคน มันขึ้นมาแล้ว
uma mochila aqui, ó.
Desktop. Computer. Eu achei um bagulho grandão aqui. Vem aqui ver.
Aí.
Vem aqui, vem aqui. Agacha aqui, ó, e passa.
มันขึ้นมาด้านบนแล้ว เข้าห้องมาแล้ว
Ó, a chave da parte dentro.
Porra é essa?
Deixa aí.
Não, é um computador de mesa.
มันอยู่ในห้อง ชั้น ล่าง
Será que dá pra montar o computador aí?
Não, só vende ele por 300 conto. Sei que serve não.
Ah,
Acho que é só item pra vender, tá ligado?
como é que tem? Não sei,
เข้ามาแล้ว
É lá no spawn.
Como é que nós vai pro espaço aqui?
มันอยู่ด้านในอ่ะ
Acho que só resetando. Congratulations.
เดี๋ยวอยู่ด้านล่าง
Nossa. É, né? Eu vou ter carro aqui. Tem mais munição.
กระเป๋าดีด้วย อย่าเพิ่งเก็บมันจะมีเสียงมันดิ ตัวเดียวมันมีตัวเดียวหรือสองวะ
Preciso de munição, cara, da
Vou abrir a. Isso consigo abrir a porta lá.
Ah, eu tenho chave aqui também. Vou tentar.
Ah, tá aberta. Aí abriu.
Tô indo aí. Dá né?
É, mano. Ai, é isso. Tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui.
มันเนาะ ถูก
Ah, mano.
Eu falei, cuidado com ter cara aí, né? Não tem o que fazer, eu tava sem munição. Foi bastão pra cima dele, não tem como tu bater enquanto corre. Aí na hora que eu parei na frente dele, ele me fuzilou.
Sorry bud โทษทีเพื่อนเดี๋ยวกูจำเป็น
Cara, que arrasada.
เพราะถ้ากูไม่ฆ่ามึงก็น่าจะฆ่ากู
O gráfico é melhor e a animação é melhor, mas o TW está mais completo. E tem mais BR também no TW.
ระวังด้วยบางที ถ้าห้องมันเปิดอยู่อะคุณควรคิดไว้เลยว่าอาจจะมีคน
Agora que aqui, mano, não tem munição, cara.
Pois é, munição aqui é difícil.
ก็5 โมงแล้ว ไม่ได้5 โมงแล้ว ไปเลยดีกว่า
Nossa, do meu amor.
18 โลได้อยู่
A gente tá bem longe agora, viu? Lucas, mesma casa.
ผมไม่รู้ว่าพูดอะไรนะไม่แน่ใจภาษาเลย
Aquela primeira lá que a gente tava.
Você tá tentando acho depois.
Mas agora tem um diferencial. Eu tô armado. Com uma bala. Não tô armado, né?
บอกว่าฮอจะมาแถวๆท่าเรือไป คาเฟ่กับไอ้รถบรรทุกนะ ถ้าไปท่าเรือผมไม่ไหว ฟังเสียงฮอ โอเคคาเฟ่ไป ไปละกูไม่อยู่ละ ฝ่าเลย ถ้าวิ่งไม่ทันจริงก็ทิ้งปืนหนึ่งกระบอกก็พอ คน ระหนัก เชี่ยหนักไอ้สัตว์ มีวิธีไว้คุณรู้อะไรไหม กูเกลียนมึงละ ใครเก็บศพได้เอาไปเลยผมไม่เอาละ ลองคนดักเลยด้วยอย่างนั้นอะ มันดักได้นะตรงนั้น เก็บปืนมันไปเลย กุญแจเอามาวิตามินขายแพง ไรเฟิล ต้องรีบละคนกำลังมา เสียซอมบี้คุณคำนึงได้เลยพอยิงไงนั่น ไปละ ไอ้ศพนั้นผมทิ้งเลยทิ้งเลยศพนั้น800 300โอ้ยรวย กูแค่นี้แล้ว โอ้กู เหนื่อย ไอ้ช็อตเก็บไรเฟิลเมื่อกี้แม่งกูมือสั่นเลยเหี้ย